สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ สมาคมของเราเรียกย่อๆว่า APLITA นะคะ ขณะนี้นะคะดิฉันนางสาวอธิพิษกิจพรเจราภักษ์นายกสมาคมนะคะ การค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ มีความยินดีต้อนรับนะคะนักธุรกิจชาวอินเดีย และก็คณะผู้บริหารของบริษัทประจำประเทศไทยและในฐานะสมาชิกของสมาคมด้วยค่ะ แล้วก็สำคัญที่สุดการมาในวันนี้นะคะ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการโครงการความร่วมมือทางการค้าการขนส่งระหว่างประเทศ ระหว่างไทยอินเดียนะคะ และงานนี้นะคะเราจะมีกำหนดการในการจัดงานขึ้นระหว่างไทยอินเดียในเดือนธันวาคมหรือ December นะคะ ในระหว่างวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นั้นนะคะ ที่ปรึกษาของนายกสมาคมจะเป็นผู้แนะนำแขกมาจากประเทศอินเดียให้กับเราค่ะเจ้าโอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ น้องโออยู่ในฐานะที่ปรึกษาของสมาคม APLITA ของเรารวมกับน้องแอมด้วยนะคะ แล้วก็ทั้งสองท่านอยู่ในฐานะผู้บริหารประจำประเทศไทย รวมถึงการทำงานกับสมาคมอย่างเข้มข้นนะคะ แล้วก็อยากให้น้องโอแนะนำประชาชนทั้งในและต่างประเทศ แล้วก็รวมถึงแขกที่มาจากประเทศอินเดียของเราด้วยค่ะ เชิญค่ะน้องโอคะ
ก็เป็นงานอินเดีย International Trade Fair นะคะ เอ่อ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ Product ของคนไทยอะค่ะ เข้าไปขายที่ประเทศอินเดียนะคะ ซึ่งงานนะคะจะจัดในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมในปีนี้นะคะ จนถึงวันที่ หก มกราคมในปีหน้าค่ะ
เมืองอะไรคะน้องโอคะที่เราจะไปปักธงที่อินเดียค่ะ
โกลกาตาค่ะ
โกกาตานะคะ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการการค้าการขนส่งระหว่างประเทศ น้องแอมคะ นอกเหนือจากกิจกรรมนะคะ ผู้ประกอบการชาวไทยของเรานะคะ ทั่วประเทศให้ความสนใจกับกิจกรรมนี้เป็นอย่างมาก น้องแอมจะมีวิธีการเชิญชวนประชาชนทั้งในและต่างประเทศเข้าร่วมกิจกรรมของเราณประเทศอินเดียอย่างไรคะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะก็จะแนะนำถึงความสำคัญนะคะที่ในการเข้าร่วมงานครั้งนี้ค่ะก็การเข้าร่วมงานครั้งนี้ก็จะได้ทั้งสิทธิประโยชน์มากมายนะคะแล้วก็ได้รู้จักกับผู้คนได้เรียนรู้วัฒนธรรมหลากหลายทุกทุกประเทศเลยค่ะแล้วก็เราก็จะสามารถ present สินค้าของเราได้อย่างเต็มที่ค่ะพร้อมกับอาจจะมี gift set หรือว่า voucher หรือว่าสิทธิพิเศษหรือว่าการท่องเที่ยวอะไรแถมเข้าไปเราก็จะได้โปรโมทศิลปะวัฒนธรรมไทยเพิ่มขึ้นเข้าไปได้อีกด้วยค่ะ
นี่เป็นกิจกรรมระหว่างประเทศนะคะ และข้างกายนายกสมาคมนะคะ ขาดไม่ได้น้องโอคะแนะนำแขก วี ไอ พี ของเราในเรื่องของการ Introduce yourself around the world
Can you present
Introduce.
present your exhibition to yeah
Okay, uh, last uh, thirty years we are organizing Pan-India basis Trade Fair. Its name is India International Mega Trade Fair. This year, December, we will organize this exhibition at Science City, Kolkata. This exhibition is the India's number one B two C. It means business to customer exhibition in India. And uh, all over the world, near about one lakh products uh, will uh, uh, display their uh, the, the company uh, with uh, their products in this exhibition. And we would like to uh, uh, invite all Thai participants with their beautiful products, which is uh, much more uh, better uh, market for India, because India is a upgrowing uh, country, and right now it's a third uh, largest uh, economy and powerful country in the world. So I uh, cordially uh, invited all the Thai participants to participate in this exhibition. Thank you.
Thank you very much.
You. Thank you.
Thank you. และนี่เป็นก้าวสำคัญนะคะในสมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกกับการก้าวเข้าสู่เวทีโลกกับโครงการความร่วมมือทางการค้าและการขนส่งระหว่างประเทศ และนอกเหนือจากนี้นะคะ ท่านประธานกรภพครองจักรภพของเราประธานสมาคม APLITA นะคะจะขออนุญาตนะคะนำเสนอโครงการดีๆเข้าสู่ตลาดโลกในรอบต่อไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมอย่างต่อเนื่องกับกิจกรรมพิเศษของสมาคม APLITA ค่ะ